สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Super WorldBox นะครับ WorldBox God Simulator เนาะวันนี้มาอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ภัยพิบัตินะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโหมดนี้เนี่ยอ่ามันจะเหมือนเข้ากันสัมพันธ์กับโหมดตัวแรกที่ผมสอนไปใน อี พี แรกๆนะเรื่องของการสร้างพื้นที่แล้วพวกเนี้ยคือจะบอกว่าโหมดเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มลดอุณหภูมิครับสร้างภัยพิบัติอะไรต่างๆได้เนาะเริ่มกันเลยครับที่เพิ่มอุณหภูมินะ เพิ่มอุณหภูมิเนี่ยคือทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมันร้อนนะครับก็สามารถสังเกตได้จากตัวของน้ำแข็งที่อยู่บนภูเขาเนี่ยมันก็จะละลายนะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มอุณหภูมิเนาะที่เป็นเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็เป็นสีแดงครับลูกศรสีแดงขึ้น ทีนี้มันก็มีโหมดหนึ่งตรงข้ามมันก็คือการลดอุณหภูมินะ เนี่ยถ้าเราค่อยๆกดเนี่ยมันจะเห็นว่ามีหิมะเริ่มเกาะตามภูเขาเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นภูเขานะ นะครับสีดำๆเนี่ยเป็นภูเขานะเสร็จแล้วพอกดไปเรื่อยๆเนี่ยพื้นที่ข้างๆก็ต้นไม้เริ่มตายแล้วพอเรากดค้างเนี่ยครับ มันจะสามารถแช่แข็งได้นะครับแล้วอันไหนที่เป็นน้ำตื้นนะครับสีฟ้าๆเนี่ยมันก็จะโดนแช่แข็งได้นะครับ อ่าทีนี้พอเราลดอุณหภูมิเนี่ยสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือมันจะต้นไม้เนี่ยจากที่เป็นต้นธรรมดาเป็นพุ่มเนี่ยก็กลายเป็นต้นสนนะครับ ต่อไปครับเป็นฟ้าผ่านะ ไม่มีอะไรมากครับฟ้าผ่าทั่วไปนะครับผ่าตรงไหนนะครับก็ก่อให้เกิดไฟไหม้ตรงนั้นได้นะแล้วก็ถ้าเป็นคนปกติโดนฟ้าผ่าไปนี้ก็ ตายได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สาธิตให้ดูเนาะ นะครับทีนี้เรื่องของต่อไปนะครับแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเนี่ย อ่าก็ทั่วไปครับคือนอกจากมันจะสั่นแล้วนะมันจะทำให้แมปเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่างไปด้วยเห็นไหมจากตอนแรกคือไม่มีตรงนี้เป็นพื้นที่เวิร์กเวิร์กน้ำเปล่านะพอผมกดแผ่นดินไหวเข้าไปนะครับอ่านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดอีกรอบนึงเนี่ยเห็นไหมมีแผ่นดินขึ้นมาครับกดอีกนะครับแผ่นดินก็ยกตัวสูงขึ้นเนาะ พอกดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้รูปร่างแล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปเห็นไหม มีทั้งยกตัวสูงขึ้นแล้วก็โดนกดจมลงนะครับ นะมันมันเขาเรียกว่าเหมือนมันสุ่มนะ ฟอร์สนะครับเป็นเรียกง่ายคือเป็นแรงผลักนะกดปุ๊บไอสิ่งรอบตัวที่อยู่รอบๆมันจะโดนผลักไปเนี่ยตรงนี้เป็นไก่พวกนี้เห็นไหมเดี๋ยวพอผมกดปุ๊บนะ ปุ๊บ ปลิวออกมาเห็นปะเนี่ยผมกดปุ๊บนะปลิวออกมาปลิวออกมานะครับ โอเคนะอันต่อไปนะครับทอร์นาโดเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็มันจะสร้างความเสียหายนะครับกับพวกคนแล้วก็นี่แหละต้นไม้สิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนนะ ไปอยู่ตรงไหนก็จะ <laughs> ปั่นน้ำปั่นอะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเคท่าเรือหายไปเลยนะครับ ต่อไปเลนนะก็คือฝนนะครับ มอบความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะครับตัวของฝนเนี่ยคือถ้าคุณ สร้างพื้นที่สมมติคุณสร้างแลนมาอันหนึ่งนะอันนี้เป็นภูมิประเทศแบบป่าเนาะ แล้วมันจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเห็นไหมคุณสร้างฝนมา ก็จะมอบให้มันมีพื้นที่สีเขียวแล้วต้นไม้ก็จะเกิดขึ้นมาได้นะ ไฟนะครับตรงชื่ออะไรก็คือเป็นไฟสาดสาดไฟลงไปในพื้นที่นะเผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เนี่ยไฟนะต่อไปคือกรดนะครับ กรดเนี่ยคือมันจะกัดเซาะนะครับมันสามารถกัดเซาะได้แม้กระทั่งภูเขานะอันนี้คือเป็นภูเขานะเห็นไหมเป็นสีดำๆภูเขาที่ที่ผมสาดกรดลงไปเนี่ย มันจะกัดลงกลายเป็นเหลือพื้นดินนะแล้วถ้าสมมติผมกดแช่ไว้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ มันก็จะทะลุไปถึงชั้นหินข้างล่างเลยพอเราเอาน้ำมาเติมก็กลายเป็นแอ่งน้ำไปเลยนะครับอันนี้คือกรดเนาะ ต่อไปลาวานะครับลาวาก็ อย่างที่รู้กันครับวางไปก็คือไหม้เลย ถ้าสมมติวางผมวางไว้ตรงที่ที่มันมีสิ่งมีชีวิตอย่างตรงนี้เนาะที่เป็นคนอยู่ก็ตายหมดนะครับ เมื่อลาวาเนี่ยเมื่อมันถูกความเย็นนะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหินนะครับ เป็นภูเขาแบบนี้นะ อ่ะโอเคครับ จบไปแล้วนะสำหรับช่องซ้ายนะต่อไปช่องตรงกลางนะครับ seed นี่คือเมล็ดพันธุ์ครับ มันสามารถปลูกได้ครับ เห็นไหมตรงนี้ที่มีพื้นที่สีเขียวเนี่ยสามารถลง seed เพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ ต่อไปเป็นอ่าเหมือนเป็นพุ่มไม้เหมือนเป็นผลไม้แล้วกันครับ ผลไม้เนี่ยมันจะไม่ปลูกพื้นที่สีเขียว เอามันปลูกได้ทุกที่นะครับตัวผลไม้นี่คือปลูกได้ทุกที่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถ้าแบบอยากแบบสร้างแบบง่ายๆนะก็คือ ปกติแล้วนะครับ ตัวของ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นสี เขียวที่เป็นดิน เอ้ยไม่เขียวโทษขอโทษครับ สีออกเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นดินนะ ถ้าวางโปรย seed ไปในโอกาสที่มันจะขึ้นเป็นพุ่มไม้จะสูงกว่านะ แล้วก็การโปรย seed เนี่ยถ้าไม่โปรยในพื้นที่เป็น forest เป็นเขียวเข้มเนี่ยก็จะไม่ขึ้นเป็นต้นไม้นะครับ stone นะครับเป็นหินนะ มันให้สำหรับชาวเมืองเนี่ยเป็นแร่นะครับ เมื่อเราโปรยลงไปนะ ก็จะมีชาวเมืองมาเก็บแร่นะผมลองทำให้ดูนะ มันจะใช้สำหรับในการสร้างพวกทรัพยากรต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือแร่เหล็กนะครับ แม้คนนี้ก็มาขุดแร่แล้วเนี่ยแร่เหล็กก็คือใช้สำหรับในการสร้างพวกอาวุธพวกอัญมณีอะไรพวกนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจรายละเอียดนะ เพราะว่า ต่อให้เราสร้างประชากรขึ้นมาเนี่ย เราปล่อยให้มันโตของมันเองเนี่ย แต่เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างแร่พวกนี้นะ คือเห็นไหมมันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเหมืองนะของเมือง เมื่อมันเจริญไปเรื่อยๆสักประมาณหนึ่งเนี่ย มันจะสร้างเหมืองขึ้นมา คือคนเนี่ยมันสามารถเข้าไปขุดแร่ในเหมืองได้นะครับ ซึ่งทรัพยากรที่อ่าไปขุดในเมืองนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหมมีหิน มีแร่เหล็กนะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยจะเจอพวก gem ก็เหมือนพวกพวกอัญมณีข้างในเหมืองนะ แล้วก็มีการเจอทองด้วยเนาะ ทองนี่ที่ผมสังเกตก็คือมันจะได้รับจากการเก็บภาษีจากชาวเมืองนะครับ หรือคุณจะให้มันเป็นก้อนก็ได้นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกทรัพยากรที่มันสามารถโยนลงไปได้บนโลกแล้วเนาะ ทีนี้มาดูพวกอะไรที่มันเป็นแบบว่าสิ่งปลูกสร้างที่มันติดไปบ้างครับ อ่า ไกเซอร์มันก็ เอาเป็นว่าบ้านคือเหมือนเป็นน้ำพุร้อนนะครับ แต่มันก็เท่าที่ผมสร้างมันก็ไม่เคยเห็นมันทำลายอะไรต่อใครนะ มันก็คือเป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำพุธรรมดา คือมันโดนคนก็ไม่เห็นมีอาการบาดเจ็บนะ นะครับ ข้อดีก็คือมันสร้างความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่โดยรอบครับ มันจะมีน้ำฝนตกมาเห็นไหมพื้นที่ก็จะเขียวเนาะ ต่อไปก็เป็น acid geyser ก็คือฝนกรดนี่แหละครับ แต่มันผุดจากใต้ดินนะ แทนที่เราจะโปรยกรดไปเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คุณปล่อยให้มันเป็นน้ำพุกรดมา อันนี้ก็ volcano ครับ ตรงตัวภูเขาไฟนะครับ สร้างตรงไหนก็คือเป็นมีลาวาผุดออกมาเนาะ นะครับนะเราของผมสร้างตรงเนี้ย คือรับรองก็ไงก็ตายหมดนะครับ โอเคนะ อ่ะโอเค ทีนี้ อันต่อไปนะครับ ก็เรื่องของ rain cloud นะครับ ก็เป็นฝนนี่แหละครับ เรากดคลิกรัวๆนะครับ ก็จะเป็นฝนขึ้นมานะ เป็นเมฆฝนนะครับ โอ้ patch ใหม่นี้เขาอัปเดตให้มีโอกาสการเกิดฟ้าผ่าด้วย อันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะ ก็คือจะเป็นฝนนะครับที่มาพร้อมกับฟ้าผ่าเออนี่ผมเพิ่งทราบจริงว่าถ้าเราสร้างเมฆฝนมีฟ้าผ่าด้วยนะครับ Acid Cloud นะครับก็คือเป็นฝนนี่แหละก็อย่างที่รู้จักกันครับฝนกรดนะครับฝนที่มันโดนสารเคมีอ่ะเห็นไหมว่าทุกที่ที่มันผ่านเนี่ย โดนกัดกร่อนหมดนะครับภูเขาต้นไม้ใบหญ้าอะไรคือตายเกลี้ยงนะยิ่งอ่ะถ้าผม สร้างมาแบบนี้นะคนที่อยู่ตรงเนี้ยคุณเห็นไหม คนโดนฝนกรดบ้านหายโดนฝนไปนี่คือตายนะครับเห็นไหมบ้านโดนผุกร่อนหมดเลยต่อไปเป็น lava cloud นะครับก็คือ ฝน ลาวานะครับ เป็น <laughs> ปรากฏการณ์ที่โลกเราแทบไม่เคยเห็นหรอกถ้ามันมีในเกมเนาะ เห็นไหมคือโปรยลาวาลงไปเป็นธารลาวาแบบนี้ครับ อันนี้คือฝนลาวานะครับ เมื่อมันแห้งก็จะกลายเป็นก้อนหินนะครับอันนี้ฝนลาวานะ ต่อไปก็คือ snow cloud ก็คือหิมะนะครับโปรยพวกเกล็ดหิมะลงไปนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีหิมะนะครับตามทางที่เมฆเนี่ยวิ่งไปเนาะ โอเคนะครับคือประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดตัวนี้เนาะนะครับเรื่องของการพวกสร้างทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มเติมให้กับเมืองนะครับ อ่าก็เหลืออีกประมาณสองอันเนาะเรื่องของ Destruction Tower แล้วก็เรื่องของพลังพวกนี้อันนี้ต้องอาจจะต้องอธิบายหลายๆ part นิดนึงนะเพราะว่ากว่าผมจะทำความเข้าใจได้ว่าแต่ละอันมันใช้งานยังไงนะครับก็นานหน่อยเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างเมืองขึ้นมาเนาะ นะครับเกมนี้ก็อยากจะบอกว่ามันเกมเรื่อยๆนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมากนะเราก็กดสร้างแล้วก็ยืนอยู่มันโตก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าใครมีอะไรแนะนำผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะไว้ใต้คลิปนะเพื่อที่ตัวผมเองเนี่ยตอนผมกลับมาดูคอมเมนต์เนาะที่มาเมนต์คลิปผมแล้วก็คนอื่นที่มาดูคลิปผมด้วยเนี่ยอย่างน้อยก็ได้รับความรู้แล้วก็แชร์ความรู้ร่วมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ